สวัสดีครับ วันนี้ Fit Myth เราจะมาตอบคำถามว่าเหงื่อออกเยอะแปลว่าจะผอมลงจริงหรือเปล่า มาดูกันสำหรับรายการวันนี้สนับสนุนโดยเปาซิลเวอร์นาโนคนออกกำลังกายมักจะเล่นฟิตเนสดึกต้องซักผ้าตอนที่ไม่มีแสงแดด อาจจะทำให้เกิดกลิ่นเหม็นอับได้ ลองใช้เปาซิลเวอร์นาโนช่วยลดการสะสมของแบคทีเรีย ต้นเหตุของกลิ่นเหม็นอับในเสื้อผ้า แม้จะตากในที่ร่ม หรือตากตอนกลางคืนก็ไม่มีปัญหาเรื่องกลิ่นอับแบคทีเรียอีกต่อไปครับ ปกติแล้วนะครับเรามักจะเคยได้ยินนะครับหลายๆคนพูดว่าเวลาเหงื่อออกเยอะๆเนี่ยเหมือนกับว่าเรากำลังจะผอมลง หรือมีภาษาอังกฤษนะครับบอกว่าเหงื่อออกเยอะเหมือนกับไขมันในร่างกายของเราเนี่ยกำลังร้องไห้ บางทีเนี่ยเรากำลังผอมลงหรือร่างกายเราเนี่ยระบบเผาผลาญเราดีเนี่ยจริงหรือเปล่าก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนว่ามันไม่ใช่ไขมันเหงื่อเนี่ย เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นน้ำซะส่วนใหญ่ส่วนอีก สองเปอร์เซ็นต์ นั้นเป็นพวกเกลือแร่แล้วก็สารเคมีต่างๆในร่างกาย ซึ่งไขมันเนี่ยประกอบอยู่ในส่วนที่น้อยน้อยมากๆเลยนะครับในเหงื่อที่ไหลออกมาในเมื่อไขมันไม่ได้ไหลออกมาตามเหงื่อคำถามว่าเหงื่อเนี่ยคือไขมันกำลังร้องไห้เนี่ยจริงหรือเปล่าเนี่ยมันก็ตอบได้เลยว่าไม่จริงเพราะว่าเหงื่อจริงๆแล้วมันคือการปรับอุณหภูมิของร่างกายซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องกับการใช้แล้วเกิดการเผาผลาญอะไรเลยนะฮะถ้าเกิดว่าวันที่อากาศร้อนและร่างกายเรามีน้ำในตัวเพียงพอที่ทำให้เสียสละน้ำออกมาได้นะครับเหงื่อก็จะไหลต่อมเหงื่อที่ทำงานก็ทำให้เรามีความชื้นแล้วก็ปรับอุณหภูมิของช่วงผิวหนังของเราให้มันเย็นขึ้นไม่ได้เกี่ยวข้องกับการที่เราเผาผลาญไขมันหรือเผาผลาญพลังงานดังนั้นนะครับเหงื่อกับระบบเผาผลาญอยู่คนละส่วนกันและการใช้พลังงานเยอะๆก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการที่ทำให้เหงื่อออกด้วยครับทีนี้เราจะมีคำถามสองคำถามต่อนะครับคือหนึ่งทำไมบางทีเหงื่อออกเยอะๆแล้วตัวเบาลงก็ตอบง่ายๆเลยว่าในเมื่อเหงื่อเป็นน้ำเนี่ยเวลาเราเหงื่อออกเยอะๆแล้วน้ำในร่างกายเราไหลออกมาก็จะทำให้น้ำหนักตัวเราเนี่ยน้อยลงร่างกายคนเราเนี่ยนะครับมีการขับน้ำหลักๆคือหนึ่งนะครับปัสสาวะสองมีเหงื่อออกมานะครับสามเนี่ยคือลักษณะที่เราหายใจออกก็จะมีความชื้นออกมาด้วยดังนั้นนะครับเราถึงเห็นนักมวยนะครับใส่เสื้อซาวน่าออกไปวิ่งเพื่อให้เหงื่อไหลน้ำหนักตัวก็จะน้อยลงไม่มีเกี่ยวข้องกับไขมันในร่างกายเลยนะครับคำถามข้อที่สองนะครับคือทำไมบางคนเหงื่อไม่ออกมันขึ้นอยู่กับว่าต่อมเหงื่อของแต่ละคนเนี่ยทำงานยังไงฮะบางคนมีลักษณะการปรับอุณหภูมิที่ดีกว่าแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนที่ปกติแล้วเหงื่อออกวันใดวันหนึ่งเนี่ยเหงื่อไม่ออกมันเป็นเพราะว่าคุณกำลังขาดน้ำคือเราอาจจะดื่มน้ำไม่พอหรือกินอาหารที่แห้งจนเกินไปทำให้ร่างกายต้องการดูดน้ำเก็บไว้ตรงนี้อาจจะเจอปัญหาซ้ำซ้อนได้เช่นรู้สึกว่าตัวบวมหน้าบวมอย่างนี้เป็นต้นซึ่งผู้หญิงในช่วงมีประจำเดือนเนี่ยอาจจะพบสภาวะนี้นะฮะวิธีแก้ง่ายมากเลยนะครับหนึ่งคือดื่มน้ำให้พอสองคือเลือกอาหารที่กินเนี่ยเป็นอาหารที่มีน้ำด้วยเช่นผักผลไม้หรือว่าพวกข้าวก็จะดีกว่าพวกแครกเกอร์เป็นต้นและอีกข้อหนึ่งนะครับคือเราอาจจะมีตัวช่วยเช่นกาแฟเป็นยาขับน้ำตามธรรมชาติทำให้เหงื่อออกได้ก่อนออกกำลังกายเพราะว่าคาเฟอีนมีฤทธิ์ที่ช่วยขับน้ำในร่างกายแล้วก็เป็นยาถ่ายด้วยหลายๆคนจึงนิยมดื่มกาแฟตอนเช้าและวิ่งเข้าห้องน้ำหรือบางคนกินพวก pre workout หรือกาแฟก่อนออกกำลังกายเนื่องจากว่ามันทำให้เราคึกและส่วนหนึ่งคือมันทำให้เราเหงื่อออกนั่นเองครับ สรุปนะครับจริงๆแล้วเหงื่อกับระบบการเผาผลาญแล้วก็เรื่องของการใช้ไขมันในร่างกายเนี่ยที่จริงเกี่ยวข้องกันน้อยมากเพราะว่าเหงื่อคือน้ำและน้ำหนักตัวที่ลดลงไปเมื่อเราเหงื่อออกเยอะๆก็คือน้ำเช่นกันนะครับไม่ใช่ไขมันสำหรับใครที่เหงื่อออกเยอะเวลาออกกำลังกายยินดีด้วยนะครับร่างกายของคุณทำงานปกติดีมากสำหรับคนที่ไม่มีเหงื่อนะครับก็ไม่ต้องกังวลไปว่าเอ๊ะเราจะไม่ใช้ไขมันหรือเปล่าไขมันได้ใช้แน่นอนแต่ว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนที่ปกติเหงื่อออกอยู่แล้วและวันหนึ่งเหงื่อไม่ออกนะครับก็ต้องกลับไปดูพฤติกรรมต่างๆในแต่ละวันของคุณครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนใครที่ดูคลิปนี้แล้วรู้สึกว่ามันตอบโจทย์มันใช่นะครับอย่าลืมกด subscribe กด like แล้วก็ไป follow page ของเราด้วยนะครับที่ facebook dot com slash fitjunctions นะครับเรามีบทความใหม่ๆออกทุกวันเรามีรายการใหม่ๆออกทุกสัปดาห์และพบกันใหม่สวัสดีครับสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องโภชนาการหรือเรื่องการออกกำลังกายนะครับมาให้พวกเราช่วยแก้ปัญหากับคุณที่ Fit Junction Studio ครับเรามีทั้งหลักสูตร Online Training และ Personal Training สอนโดยเทรนเนอร์คุณภาพซึ่งจะดูแลแก้ปัญหาให้กับคุณโดยเฉพาะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องโภชนาการและก็เรื่องออกกำลังกายเพื่อให้คุณสามารถใช้ชีวิตฟิตๆหุ่นดีได้โดยที่ไม่ต้องลำบากอีกต่อไปครับ